เอาอะไรอีกอะ ฮะจะเอาอะไรอีก นั่งลงดีๆหนูจะเอาอะไรอีกอะ กินแต่ขนม ไม่เอาหรอก ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาขอเลย ไม่เอานะ เป็นกู๊ดบอยยัง ไม่ใช่กู๊ดบอยแล้วนี่เด็กคนเนี้ย มันเด็กอ้วนเฉยๆเลย นั่งดีๆไม่มีแล้วขนมอะ เดี๋ยวซื้อพรุ่งนี้ไง กินเยอะไม่ดีรู้เปล่า กินเยอะไม่ได้ กินเยอะไม่ได้หรอก เดี๋ยวแมวมาขอเอา แมวบอกกินขนมเยอะ อ้วนเดินไม่หล่อเลยเนี่ย สาวๆก็ไม่มองเลย นั่งลงดีๆ ครับ นั่งลงดีๆลูก ไม่เอาลูกไม่เอา หนูกินแล้ว หนูต้อง หนูต้องคอยเป็นสิ หนูกินขนมเสร็จแล้วอ่ะ หนูจะขออีกขออีกได้ไงอ่ะ เออเหรออย่างนั้นเลยเหรอคันหูป่ะนะ เดี๋ยวค่อยปั่นหูกันปั่นหูไหมเดี๋ยวแม่เช็ดหูให้ คันหูเหรอ เช็ดหูให้นะ ทำยังไงนะจะเช็ดหูต้องทำไงนะลูกทำไง เอาทำยังไงสวยๆก่อน